สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF062 EP นี้จะเป็น EP 4 ค่ะ หลังจากที่คุณถักตามพี่เมย์ตั้งแต่ EP 1 EP 2 นะคะ EP 1 EP 2 พี่เมย์จะเน้นลายเหรียญนะคะ ส่วน EP 3 จะเป็นการลดคอเสื้อตรงนี้จะเน้นที่ลายโปร่ง EP นี้จะเป็น EP 4 นะคะ เราจะมาเพิ่มคอตรงนี้ เพิ่มคอเสื้อขึ้นมา เพราะว่าเราจะทำไหล่อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะ เราย้อนกลับมาดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะถัก EP 4 ตามพี่เมย์ ถ้าคุณถักตามคลิปนะคะ EP 1 EP 2 EP 3 คุณจะได้ออกมาเป็นชิ้นงานตัวนี้ค่ะ ตัวที่อยู่ด้านล่าง งานเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ ตรงช่วงที่เป็นหน้าอกตรงที่เป็นคอหน้าตรงนี้ค่ะ พี่เมย์ถักทั้งหมด 18 แถว แถวที่ 18 แถวนี้นะคะ จะเป็นแถวที่เราต่อลูกโซ่ขึ้นไป หลังจากต่อลูกโซ่เสร็จแล้วเราจะถักไหล่ตรงออกมา ตรงนี้อีก 11 ชุด แล้วเราถึงจะเว้นแขน หลังจากที่เว้นแขนเสร็จแล้วนะ เราจะต่อไหมขึ้นไปอีก เพื่อถักไหล่ แล้วก็ถักชิ้นหลังต่อ เรามาดูวิธีถักตัวนี้ก่อน ตอนที่เราลดคอหน้านะคะ เรามีการเว้นช่องตรงนี้3ช่อง ถ้าของคุณเป็น2ช่อง ก็เพิ่ม2ช่องนะ1ช่องโซ่ตรงนี้จะเป็นโซ่8นี่นะคะ โซ่8แล้วเป็น double crochet โซ่8 double crochet ตรงนี้เป็นโซ่8บวกกับโซ่3เพราะฉะนั้นตรงที่เราเพิ่ม เราต้องเพิ่มออกมาเป็นโซ่8บวก1เป็นโซ่9นะคะ โซ่8บวก1เป็นโซ่9แล้วจบด้วยโซ่8นะคะ9บวกกับ9แล้วบวกกับ8นะคะ ได้ออกมายาวแบบนี้ อันนี้คือ3ช่อง1ช่องจะใช้9หลักนะคะ ช่องที่2ก็เป็น9หลัก ช่องสุดท้ายจะเป็นแค่8หลัก หลังจากที่ได้ช่องโซ่เสร็จแล้วนะคะ คุณขึ้นด้วยโซ่3พอขึ้นโซ่3แล้วพลิกงานกลับ โซ่3จะแทน double crochet นะคะ โซ่3ต่อด้วยโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เป็นโซ่11นะคะ ตรงนี้เป็นจุดแรกของมัน แล้วเราก็นับมาค่ะ เรานับมา8 1จากจุดที่เราสิ้นสุดตรงนี้นะ ถ้าไม่ให้งงเราใส่ marker ไว้ โซ่ที่เราเพิ่มออกมาเป็นโซ่9บวก9บวก8แบบนี้9บวก9บวก8นี่คือตัวช่องโซ่แล้วเราถัก ตัวลายโปร่งพลิกกลับ โซ่3บวกกับโซ่8แล้วนับย้อนมาค่ะ2 4 6 8ลงหลักที่9เป็นช่องที่1ถัก double crochet แถวที่เราพลิกกลับตรงนี้จะเป็นแถวที่18นะ2 3 4 5 6 7 8ลงตัวที่2ค่ะ ลงตรงตัวที่9เราจะได้เป็นช่องออกมาแบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8พอถึงมุมนี้เราถัก double crochet แล้วถักวนค่ะ เราก็จะได้เป็นลายช่องโปร่งของเราออกมาแบบนี้ ถักวนกลับ แล้วเราก็จะไปถึงตรงที่เป็นลายเหรียญ ตรงที่เป็นลายเหรียญคุณก็ถักตามช่วงจังหวะลายเหรียญปกตินะคะ ตรงช่วงที่เป็นลายเหรียญนะคะเราก็ถักลายเหรียญตามช่วงจังหวะเดิมของเราเหมือนตอนที่พี่เมย์สาธิตให้ดูที่คลิป EP 1 กับ EP 2 นะคะคุณย้อนกลับไปดูตรงนี้ถ้าเป็นลายโป่งคุณถักลายโป่งมา วนมาจนมาถึงตรงคอตรงที่เราเพิ่มตัวห่วงโซ่ ตามจังหวะลายเลยค่ะ แล้วหลังจากแถวนี้เราก็จะถัก ไหล่นะคะ ให้เท่ากับ ไหล่แรกที่เราเริ่ม ก็คือ11ช่วงลายแล้วเราค่อยแบ่งแขน ตรงนี้ก็จะขั้นด้วยโซ่2 double crochet มาดูตัวห่วงที่เราทำไว้แบบนี้ ก็ลงช่วงจังหวะลายเลยค่ะโซ่3ซิงเกิล โซ่3ถักตามลายได้เลย ตรงนี้ก็จะขั้นด้วยโซ่2โซ่3ซิงเกิล โซ่3 double คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ double โซ่2ตรงนี้ก็จะเป็น double crochet โซ่3 ซิงเกิลโซ่3ตรงมุมค่ะก็จะเหมือนกับตรงที่เราถักหัวไหล่ตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นถักมานะ พอเป็นโซ่3เสร็จแล้วตรงนี้เรานับขึ้นมา แทงลงไปตรงโซ่ตัวที่3ค่ะ อย่าลืมใส่ marker ตัวนี้ให้รู้ตัวจุดเริ่มต้น งานเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นก็ถักตรงเหมือนเดิม2 3โซ่3แล้วพลิกงานกลับ พลิกงานกลับแล้วก็ต่อด้วยโซ่8 8บวก3นะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงไป โซ่8 double crochet ถักแบบนี้ นับตรงช่วงที่เป็นลายตรงที่เป็นบ่าเนี่ยค่ะให้ได้เท่ากับ ช่วงลายตรงนี้แล้วเราจะมาแบ่งแขนนะคะ ตอนนี้คุณก็ถักต่อค่ะ คลิปพี่เมย์ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะถ้าไวไปกดหยุดดูตรงไหนไม่ทันคุณกดย้อนนะคะทำความเข้าใจก่อนแล้วลงมือถักคุณถักตามได้แน่นอนค่ะ หลังจากที่เราถัก ตัวหัวไหล่นะคะ อีกข้างหนึ่งเท่ากับหัวไหล่ ด้านแรกที่เราเริ่มอันนี้เป็นหัวไหล่ด้านแรก นี่เป็นหัวไหล่ด้านที่สอง เราจะเริ่มถักแยกแขน มาดูชิ้นงานนะหน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตรงที่เป็นลายเหรียญค่ะ ตรงนี้จะเป็นลายโป่ง ตรงนี้จะเป็นหัวไหล่ด้านขวา คอเสื้อแล้วก็หัวไหล่ด้านซ้าย จำนวนตัวช่องตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะหลังจากที่ได้ขนาดตามต้องการแล้วนะ พี่จะเว้นช่องแขน ถ้าวัดนะคะตั้งแต่ตรงนี้ ด้านซ้ายมาถึงตรงมือพี่จับอยู่ตรงนี้ ความยาวตรงนี้จะประมาณ18เซนจะใส่สบายนะคะจะเป็นรอบวงแขนแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะขยายหรือลดได้ตามความต้องการถ้าแขนเล็ก ก็เป็นประมาณ16เซนแต่ของพี่จะถักสบายๆจะประมาณ18เซนถ้านับจำนวนช่องนะคะนับจำนวนช่องตรงช่องโปร่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9ของพี่จะเว้น9ช่อง นะคะเวลาคำนวณโซ่9คูณ8นะคะ9คูณด้วย8ได้72คุณถักออกมาทั้งหมด72โซ่แล้วบวกกับ3 3คือ double crochet ตอนที่เราเริ่มตรงนี้ค่ะ พี่จะถักโซ่ออกมาทั้งหมด75โซ่ พอ75โซ่เสร็จแล้วเราจะเว้นช่องแขนนะคะ75โซ่เสร็จแล้วเรา ใส่ marker ตรงนี้ไว้นะ ใส่ marker ให้รู้ไว้ว่าตำแหน่งแขนเราคือตรงนี้ แล้วเราพลิกงานกลับ งานเราจะถักเหมือนกับเราถักปกตินะคะเพียงแค่ว่าเว้นช่อง แบบนี้ อันนี้คือช่องแขนที่เว้น ตรงลายที่เราใส่ marker เราก็ถัก double crochet ต่อ เท่ากับว่าลายของเราตรงนี้ ตรงด้านหัวนะคะ72บวกกับ3เป็น75โซ่3ที่อยู่เริ่มต้นตรงขวามือพี่เมย์แทนด้วย double crochet แล้วตรงนี้ก็เริ่มด้วย double crochet แล้วเดี๋ยวเราลายเราถักวนมามันจะมาลง ตรงบนช่องโซ่ ตรงนี้ก็เว้น8แล้วเราก็ถัก double crochet วนไปตามลายตรงที่ไม่ใช่ช่องถักตามลายปกติ ถักวนมาค่ะ ให้สังเกตนิดนึงว่าตรงลายที่เราจะเชื่อมนะตรงลายที่เราจะเชื่อมเดิมเลยตอนที่เราเริ่มต้น อันนี้เป็นห่วงที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นที่แถวที่1ตอนที่เราสิ้นสุดเราก็สิ้นสุดที่แถวที่1เหมือนกัน นี่นะคะอันนี้แถวที่1เหมือนกันนะ แล้วลายที่เราจะเอามาเชื่อมต่อจะเป็นลายที่เป็นแถวที่2ตอนนี้เราก็ถัก บนมา แล้วถักพลิกกลับ เดี๋ยวพี่จะถักตรงช่องนี้ให้ดู เรามาดูตรงโซ่ที่เรามีการเพิ่มตรงนี้นะคะที่เว้นตรงช่วงแขนเราจะถักลายที่เป็นลายโป่งลงไป ลายตรงนี้ที่ถักจะเหมือนกับตอนที่เราถักแถวหนึ่งที่พี่เมย์สาธิตให้ดูที่ EP 1อะค่ะ วิธีถักก็โซ่3โซ่3เสร็จแล้วนับตรงนี้นะ1 2 3ลงตัวที่4 1ช่วงลายมันจะใช้8ค่ะ แล้วก็โซ่3โซ่3เสร็จแล้วพันหัวเข็มนับค่ะ1 2 3ลงตัวที่4ถักไปแบบนี้เราจะได้ออกมาทั้งหมด9ช่องเหมือนตอนที่เราคำนวณไว้ ถ้ามันเกินเราก็รวบนะคะ ตรงนี้เราก็ถัก double crochet คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ double crochet ลงไปช่องเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่3 1 2 3ลงตัวที่4ค่ะ เวลาถักดึงโซ่ตัวนี้ให้ตึงนะคะจะถักได้ง่าย โซ่3พันหัวเข็ม1 2 3 โซ่3นับข้างล่างค่ะ1 2 3ลงตัวที่4แทงลงไปที่ช่องโซ่ถัก single crochet ขึ้นมามี2แล้วรวบแบบนี้ ถักมาเรื่อยๆจนถึงตัวมุมเราจะได้ออกมาทั้งหมด9ชุด เราถักลายโป่งนะคะเติมลงไปในช่องโซ่นับจำนวนลายให้ได้9เหมือนที่เราเว้นไว้นะคะตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9จะอยู่อันริมสุด เรามาดูนะ นับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มันจะเชื่อมตรงนี้ทีนี้เวลาเชื่อมพี่จะไม่เชื่อมด้วยตัว V นะคะพอโซ่3เสร็จแล้วเนี่ยพี่เชื่อมตรงนี้โดยการถัก double crochet พอ double crochet เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อแล้วถักวนกลับ เสื้อตัวนี้ถักได้2แบบนะคะถักแยกชิ้นแล้วเอามาเย็บต่อก็ได้หรือจะถักต่อเนื่องเหมือนที่พี่ทำพี่จะถักแบบต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่3โซ่3แล้วพี่เชื่อมต่อค่ะเชื่อมต่อตรงช่องอันถัดไป ในการถัก double crochet พอ double crochet เสร็จแล้วขึ้นด้วยโซ่3โซ่3เสร็จแล้วพลิกกลับ ถักลายเราตามปกติค่ะ โซ่3เสร็จแล้วต่อด้วยโซ่8โซ่8เสร็จแล้วนะคะตรงช่องที่เราเว้นไว้ตรงนี้ ถัก double crochet ตรงช่องที่เป็นตัว V ตรงนี้ถัก double crochet ค่ะ โซ่8กับ double crochet ถักวนไปค่ะ5 6 7 8แทงลงไป แล้วถักยาวมาเรื่อยๆตามลายของมันนะคะ ถักมาตรงที่เป็นลายเหรียญคุณก็ถักลายเหรียญแล้วถักวนกลับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เชื่อมไหล่ต่อ หลังจากที่เราถักวนกลับมานะคะให้เรานับจำนวนตัวลายเนี่ยค่ะลายจะต้องได้เท่าเดิมมันไม่มีการเพิ่มลายนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดที่9มันจะต่อเรียงแบบนี้เรามาดูตรงเวลาเราปิดงาน โซ่3นะคะ แล้วตรงนี้เป็นโซ่ที่เราเริ่มต้นเป็นโซ่8โซ่3เสร็จแล้วซิงเกิลค่ะ พอซิงเกิลเสร็จแล้วนะคะเราจะโยงเพื่อที่จะขึ้นหลักถัดไป โซ่3แล้วซิงเกิลลงตรงนี้ เพื่อขึ้นช่วงถัดไปงานตรงหัวไหล่จะปิดแบบนี้ค่ะ แล้วเริ่มใหม่ ขึ้นด้วยโซ่8โซ่8แล้วพลิกกลับ หลังจากโซ่8เสร็จแล้วนะคะพอพลิกกลับมา เราจะลงช่วงจังหวะเดิมเรา จะเป็นการถักลายโป่ง โซ่8ซิงเกิล โซ่8ซิงเกิลถักวนไปจนถึงลายเหรียญค่ะ ถักตามลายมาเรื่อยๆ ถักตามลายมานะคะมันจะเป็นลายเหรียญเราก็ถักลายเหรียญต่อแล้วพอถักวนกลับ มันก็จะมาเจอกับลายเดิมที่เราถัก ตรงหัวไหล่เอา marker ใส่ไปตัวหนึ่งนะคะจะได้รู้ตำแหน่ง เวลาเราจบงานตรงนี้จะเป็นตัวที่9เหมือนเดิม พอตัวที่9เราปิดงานเหมือนเดิมนะคะ ติดปิดตรงนี้โดยการถัก double crochet คั่นด้วยโซ่2 double crochet แล้วเราก็ถักโซ่3ซิงเกิล พอโซ่3ซิงเกิลเสร็จแล้วขึ้นโซ่3แล้วเริ่มโยงมาหลักใหม่ เหมือนที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้ คุณต่อมาเรื่อยๆเชื่อมมาเรื่อยๆนะคะจนมาถึงหลักสุดท้าย หลักสุดท้ายของตัวหัวไหล่ค่ะ ตรงที่ทำอยู่ตรงนี้เป็นหัวไหล่ที่เป็นชิ้นหลังนะคะอันนี้เป็นหัวไหล่ชิ้นหน้าพองานมันชนกันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ถึงตรงช่วงนี้เราจะเริ่มลดคอหลัง เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ MF062 EP5 พี่เมย์จะสาธิตวิธีการลดคอหลังแล้วเราก็จะถักคอหลังต่อตอนนี้คุณถักแล้วก็เชื่อมหัวไหล่มาค่ะ หัวไหล่จุดที่เชื่อมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถักตามที่ทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้นะคะและช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube ช่องพี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ ขอบคุณค่ะ